สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำค่ะ ยังจำชุดนี้กันได้ไหมคะ ที่ลูกสาวคนเก่งใส่ในไลฟ์ อี พี ที่สี่นะคะ ซึ่งตอนนั้นนะคะก็ว่าสวยแล้วนะคะ แต่ตอนนี้นะคะ ชุดนี้จะสวยยิ่งกว่านี้อีกนะคะ เพราะตอนนี้แม่อุ้มกำลังซุ่มปักเพชรใส่ในชุดนี้ให้อิหลายูกินะคะ เพื่อที่จะเป็นชุดเพชรที่สมบูรณ์แบบนะคะ สวยกว่าเดิมนะคะเลิศกว่าเดิมนะคะ เพื่อใส่ไปในงานมวลอิหลีจันทบุรีอินดี้เฟสติวัลนะคะ ซึ่งจะมีในวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า นี้นะคะ โดยมีศิลปินมากมายเลยนะคะ โดยมีพี่ลำไยไหทองคำ พี่ตีชัยนรงค์ และทีมของโตเกียวมิวสิกนะคะ รวมทั้งลูกสาวคนเก่งน้องยูกิเพ็ญผกาไหทองคำด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟัง แล้วก็ช่วยแม่อุ้มปักชุดเพชรกันค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ จะปักชุดเพชรให้เสร็จ นี่ เพชรอหย่างวะตีสุดสีเท้าหันละเมื่อนั้นฝ้าวไปใส่ นี่สังเกตว่า ดูเพลินๆเหมือนเสร็จใช่ไหมวันที่ใส่วันนั้นอะจะเอาไปใส่ที่จันทบุรีอินดี้เฟสติวัล นี่ตรงนี้ค่ะ นี่ลองนี่ ยังมีเม็ดเล็กๆๆๆๆอีก ยังไม่เสร็จ แต่วันนี้ มีเวลาว่างอยู่วันเดียวจะต้องทำให้เสร็จ นี่ซุ้มนี่เสร็จแล้วข้างบนนี่เสร็จหมดแล้ว ที่ไปใส่มือนั่นเด้ ถ้าแม่แม่บ่สังเกตก็คือบ่รู้ว่ามันยังบ่แล้ว นี่ตรงนี้ได้ค่ะ ตรงตรงนี้มีเพชรแล้ว ตรงนี้ คริสตัลยังไม่ได้เติม ยังบ่แล้วแต่ฝ่าวอยากไปแม่แม่เบิงสวัสดีน้องอูค่ะท่านไรคุณพี่ละหนูปกติพี่ไรในเพจอันขายของหนูก็เลยบ่ทัน บัดนี้หนูก็ไปกดติดตามไว้แม่หนูส่วนมากพี่ไรในเพจอันสมัยกรุ๊ปคอนเมติกกับสมัยกินแม่อู เป็นไหนอีหลาสบายดีบ่พี่แล้วไม่ได้พยายามจ้าเทีย หาหมองตั้งกล้องก่อนบานที่นี่สวัสดีนะคะ วันนี้ไลฟ์ใน Facebook นะคะ ยังไม่ได้เข้าออฟฟิศเพราะว่าจะเข้าช่วงเย็นเย็นๆสักหน่อยลูกสาวยังไม่ตื่นนั่งเฝ้าลูกสาวใส่ปักสุดเพชรได้ไหมนางเดี๋ยวไม่ได้ไปแล้วบืนอาจจะเพชรธุระ พรุ่งนี้จะไปทำธุระแต่ใครสนใจสินค้าก็คือ ทักไปที่เพจ วาย เค เค Smile Group Cosmetic และ Smile Green ได้เลยนะคะ เพราะว่าน้องหยกรอตอบอยู่ ตอนนี้แม่อุ้มจะปักชุดเพชรให้เสร็จ ชุดนี้ยังไม่เสร็จแต่เอาไปใส่วันนั้นไง แต่เจอกันที่จันทบุรีนะคะ เต็มสูบ สปอยกัน บ่แล้วค่ะสิเครียดเลยมงกุฎใหม่อีหลา หืมบ่บอกว่าเป็นแบบไหนลายไม่ออกแบบไม่อลังการล้านแปด คือจะสิขึ้นล่ำนี่ล่ะ เพิ่นสร้างมงกุฎใหม่ไหมพี่น้อง ชุดเพชรมงกุฎใหม่ อลังการสำไหนต้องไปเบิ่งซื้อบัตรเข้าไปนะคะ จันทบุรีอินดี้เฟสติวัล นี่อันนี้ไม่ได้ขายของก็เด้อันนี้คือพูดเรื่องจริงว่า ชุดนี้จะปักให้เสร็จ กับมงที่แบบอลังเวอร์ ออกแบบใหม่ไม่เหมือนใครด้วยคือให้ร้านเขาออกแบบให้ใหม่ จะเป็นยังไงนั้นตามไปดูที่จันทบุรีเด้อ อันนี้ spoil นิดนิดนิดนึง เบิ่งมุมเสยเอาเด้อพี่น้อง เบิ่งบ่มีหม่องขาตั้งกล้องมันอยู่ทั้งที่นอน อยู่กับบักยูฟ้าสองคนยูมิอยู่กับยูกิ ยูกินอนบ้านตื่น แม่อุ้มจะปักชุบเพชรค่ะ ดูค่อยเลือ ค่อยเลือคิดตันค่อยออกมา ไม่เห็นหงดอกค่ะแต่ว่า มุมมุมเศร้าๆเอา เหลือแต่เม็ดเล็กนะคะ เม็ดเล็กๆๆคือไม่เห็นหงได้นี่แต่ว่าเสียอาศัยค้ำเอา ถ้าจะให้เห็นจริงๆมันไม่เห็นหรอก นี่เห็นบ่นี่ว่าได้มันอยู่ใส่ อาศัยความชำนาญในการคลำเอาได้เนี่ย ไม่สามารถเข้าไปออฟฟิศได้ตอนนี้เพราะว่างานงานเต็มหน้าอยู่ไม่เพิ่งเสร็จงานบ้านเอาจริงๆกลับมาบ้านงานเยอะมากตั้งแต่เช้าวันที่ไร มุ้งประตูโขงเลือดแห้งแหวคือรู้ คือรู้จะหนูหนูคือรู้อูอารยา อูพี่อยากกินอันห่อหมกอันนั้นเธอ พี่เคยไปซื้อกินอยู่งานหนึ่งยวน เขาจะไปขายในงานนั้นประจำปีนี่แหละ เราไปเรียนกับลูกปีกายเนี่ยอยู่ใส่ว่าที่เขาขายอ๋อจำได้แล้วที่เวทีเดียวกับพี่เบียร์อยู่ร้อยเอ็ด กาชาดร้อยเอ็ดจำได้จำได้เขาขายอันเนี้ยละห่อหมกที่เป็นอันเนี้ยแล้วก็มีพริกน้ำปลาราดอ่ะ ติดใจหลายแซ่บหลายอยากกินฝีมือน้องสาว พี่ที่สั่งเธอสิส่งพี่คอนโดมาหนู สวัสดีนะคะพี่สุภานานสวัสดีนะคะพี่เก้ง ต้องซื้อบัตรแล้ว อันนี้นะคะเนี่ยที่เห็นวันนั้นที่ใส่วันที่แม่ๆมารวมตัวกันวันที่ยี่สิบเก้าสิงหา วันที่ meeting อี พี สี่อันนั้นยังไม่เสร็จ ใส่ไปเพราะว่าอยากให้แม่ๆที่มาจาก ทางไกลแล้วแม่ที่มารวมตัวกันอ่ะได้เห็นชุดใหม่ลูกสาวแบบ exclusive แบบใกล้ๆปักข่อยปักบะเลียวพี่น้องข่อยก็หลายงานคือจังมูเจ้าเห็นนี่แหละ แต่ว่าอาศัยลีเลียเลือดปัก ปักอัน ปักเม็ดใหญ่มันเลี้ยวเม็ดน้อยก็ไม่ใช่ว่าปักไม่แล้วเพราะอะไร เราสั่งเพชรแล้ว เขาเหมือนว่าขนส่งเขาหยิบผิดไปส่งที่ต่างจังหวัดว่าซั่นเจ้าของร้านว่าก็เลยมาฮอดข่อยนี่ซ่าซ่าจนมือใกล้ที่แบบจะเป็นงานแล้วสิไหมมันกับปักว่าท่าน มาซิมเด้อบ่ไก่ปทุมคลองซีมาเลย อุ้ยจะเอาเวลาใดไปยิง อยากไปคืออย่างเนี่ย จะเห็นหุ่งไหมนะปักอยู่ในห้องนอนเพราะว่ามันร้อนข้างนอกไม่ไหวร้อนผู้ใดว่ามันหนาวข่อยบ่หนาวน้ำเด้อ มันต้องเริ่มต้นปัก ไม่เห็นหูเลยค่ะปักเป็นฟางเป็นฝายไปเอาเนาะ ต้องเฮ็ดให้เสร็จได้นี่มือนี่พร้อม พอมืออื่นต้องเฮ็ดอย่างอื่นแล้ว มือแรง เรียบร้อยแล้วข่อยก็สิไปหาพ่ออยู่ชัยภูมิ เราก็บ่สบายเห็นไหม ชีวิตข่อยคือหลายอย่างแท้ ปวดหัวนำบ่พี่น้อง ปวดหัวนำนะนี่ อย่ารำคาญเด้อไลฟ์สดแต่ละเทียจะว่าสั่งหยัง พี่ฟ้าทำอะไรครับ แป๊ดกว่าสิได้เป็นสุด สวัสดีแม่ครูค่ะสวัสดีแม่วิสาสวัสดีพี่สวัสดีพี่สุพิษนะคะ ขอสิเลี้ยวบ่เนี่ย ตอนแรกว่าสิไปเลยบัดนี้ยุกีบ่ทันตื่นก็เลยว่า จากหาโมงแลงกันค่อยไปหาไปเลยไปนอนเป็นหมู่เล่า มื้อแลงเขาอาจจะไปนอนอยู่ชัยภูมิ พ่อข่อยก็ ถามว่าเราเป็นหลายบ่เราก็บ่ได้เป็นหลายเนี่ยแต่เรามีอาการแปลกๆไปเบิ่งเราเนี่ย เรา สวัสดีนะคะแม่หน่อยสวัสดีแม่วันเพ็ญค่ะสวัสดีนะคะพี่นาตามไปแน่นอนค่ะแม่อุ้ม support น้องยูทุกๆกลุ่มปิดอยู่แล้วขอบคุณนะคะ ไปเบิ่งม่งใหม่เพิ่นเด้อ สุดเพชรบ่ทันได้เลี้ยวอยู่แม่ก็ได้ หลายอย่างหลายแนว ทำไมแม่อุ้มถึงไม่ให้ใครคนอื่นปัก เป็นจังไดบุเป็นเป็นคนที่ เรื่องชุดเด้อถ้าถ้าแม่นตัดเองได้ตัดแล้วสวัสดีแม่ละพีนะคะ บ่บ่ค่อยอยากให้คนคั่วนำเสื้อผ้าลูกปานใด ปานใดค่อยสิปล่อยวางเลยบุพี่น้อง เหมือนว่าเขา เขาก็ปักได้อยู่นะเคยช่วงหนึ่งเคยปล่อยแต่ว่ามัน ก็ยังไม่โดนเลยแป๊บเดียวก็หลุด รู้ว่าว่าคิดตันนั้นราคาบ่แม่นหน่อยๆถ้ามาทำแบบเล่นๆอ่ะมันหลุดง่าย แล้วแบบกว่าจะแบบสั่งมาซ่อมแต่ละทีมันก็ ต้องไป ไปซ่อมเป็นว่างเป็นว่างไปต้องไปแก้ไปลื้อออก ถ้ามันหลุดด้วยเนี่ย สวัสดีน้องแหม่มนะคะสวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีวันนี้ ไลฟ์กันที่ Facebook แม่อุ้มเอง ไลฟ์ทำอะไรนั่นเหลือปักชุดเพชรให้เสร็จ ไลฟ์ปักชุดเพชรให้เสร็จค่ะ ก็ไปสิ โอ้ยอยู่ไฟมาต่ำกล้องแม่ สูบอก หมากัน สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ ไปเรื่อยๆค่ะสวัสดีป้าปีค่ะสวัสดีทุกๆท่านนะคะ เขากับเห็นหุงดอกแต่ว่าเขาก็เดาเอา ให้มันอยู่ในช่วงที่แบบเราคำได้ แต่ทุกชุดก็คือเดาเอาหมดนั่นแหละ ถ้าจะเห็นอีหลีต้องใส่อันไฟโคมไฟสปอตไลท์คุณยังจะเห็นหุง สวัสดีป้าหมายนะคะเห็นไหม เสร็จไปแล้ว ถ้าเราจะเย็บเย็บซ้อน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 อันนั้นหลุดเร็วฝ้าฝ้าอย่าเมามันเนี่ยนะชนอันนี้แม่ เด็กหญิงยูมิอยู่ห้องโน้นเด็กชายยูฟ้าสวัสดีแม่แม่สวัสดีครับแต่ไม่ชนนะครับเฝ้าแม่ดีดีพี่น้องเหียนกระดูก อ่ะนอนเหียน เพราะได้มีมัวเดี๋ยวนี้เขาแยกห้องกันแล้วยูมีอยู่ห้องปุ่นยูฟ้าอยู่ห้องนี้ อยู่น้ำกันบ่ได้เห็นบ่ลูก สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะแม่โอ้แม่อุ้มคนเก่งปักเองอีก ดีแล้ว อัน ก็เคยจ้างเขาเจ้าปักอยู่ค่ะมันก็ ที่จริงก็ควรกระจายรายได้อยู่แม่อุ้มก็กระจายรายได้ลองเบิ่งนี่ รูดไว้เห็นไหมเพิ่นปักเพิ่นก็ปัก ดีแนวมันบ่แม่นสุดเขาเจ้าเนาะเขาเจ้าก็จะสิปักไปรายได้แล้ว อันนี้เขาก็ปักด้วยหัวใจถึงตาเขาจะไปเห็นห่วงก็แล้วแต่ เราปักด้วยใจรักแล้วก็ รักลูกเรา เราก็กลัวผิวเขาระคายเคืองเราจะมีวิธีซ่อนซ่อนข้างล่างอีก บางครั้งการปักอ่ะ มันปักไปแบบไหนก็ได้มันถ้ามันมีส่วนได้ส่วนเอ็นเนี่ยมันจะทำให้ผิวเขาระคายเคืองนะคะ มันจะคันมันจะใส่ได้ไม่ไม่ทน สวัสดีมามิสุกัญญาค่ะสวัสดี กราบนมัสการค่ะพระบุญชู ทำทุกอย่างเองขยัน <laughs> บ่แม่นขยันลูกไข่ขั้น ยานลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนขั้น เขาต้องใส่แบบตลอดไงครับป้าแบบ ขนาดแบบเราสั่งตัดชุดอะ เรายังบอกให้เขาดูดีๆเลยว่า อะไรที่ยูกิคันนี่คือ มันก็ไม่โอเคเนาะเพราะว่าผิวลูกเราไม่ใช่แต่แบบไอ้นั่นหรอกบอบบางอะไรหรอกแต่ว่า เขาถ้าเขาคันไม่สบายตัวก็เหมือนเรานี่แหละ เขากับซึ่งมากังวลในการคันในการแสดงอย่างนั้นว่าทั้งสิขั้นใครยิ่งทั้งสิแสดงมันแบบ นี่ตนเขาสวัสดีแม่ลันจวนค่ะปิดเทอมดูดคลิปกับลูกสาวพอหายคิดถึง <laughs> โอ้ยแม่ ดูไอ้นี่แหละในเดี๋ยวช่วงงานหลายๆก็จะได้เบิ่งเรื่อยๆ บาเนียน อะไร หึ เสียงอะไร เสียงอะไร เสียงใครร้อง เสียงใครร้อง ยังใครร้องผู้ให้ห้องบ่ ทำเพื่ออีหลาน่ารักจังเลยแม่อุ้ม อันย่านย่านขั้นแม่เพราะว่าเขาเฮ็ดหน้าสิกัน มันก็ ไม่ได้ซ่อนได้ไม่ได้ซ่อนปมได้มันมันแท่งได้ เขาเฮ็ดซาๆเนี่ยแต่เขาต้องระวัง แล้วเขาบ่ได้เฮ็ดรับจ้างเนาะเขาก็เฮ็ดเพื่อลูกเขาเขาก็ ระวังได้เต็มที่อาจจะเป็นปมเป็นอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเสีย อะไรอยู่ฟ้า ไปขึ้นเวทีไหนคะแม่อุ้มมีกลุ่มปิดไหม อ่าจันทบุรีอินดี้เฟสติวัลวันที่สี่พฤศจิกายนนะคะ มีกลุ่มปิดค่ะแม่เขาเขาโฆษณาอยู่เดี๋ยว สวัสดีนะคะ มีว่างที่จะทำให้ลูกได้วันนี้วันเดียวนะเนี่ย เพราะว่าวันอื่นก็ไม่ไม่ว่างแล้วมืออื่นมือแรกปุ๋ยอาจจะมาหอนมือแม่อุ้มต้องเป็นอย่างคือฝ้าวกลับไปเบิ่งตาแล้วฝ้าวกลับมาเพราะว่า อ่า ต้องกลับมาเช็คปุ๋ยแล้วก็ต้องได้เปิดปูปุ๋ยต้องได้เบิ่งราคาปุ๋ยเบิ่งอีอย่างหลายๆอย่าง พรุ่งนี้นะคะน่าจะถึงเพราะว่าเขา สั่งไอ้นั่นแล้วค่ะใส่ใส่รถบรรทุกมาให้แล้ว ส่งส่งไปรษณีย์ไม่ได้นะคะเพราะมันล็อตใหญ่ต้องใส่รถพ่วงมาค่ะ น่าจะถึงคืนนี้ไหม เราก็เลยแบบจะโทรไปถามเขาก่อนว่าถ้าถึงคืนนี้เราอาจจะอยู่ที่บ้านตา อยู่ที่ชัยภูมิ มันจะไอ้นั่นกันถ้าอย่างนั้นให้มาถึงตอนเช้าเพราะเราจะรีบกลับมาเพื่อมารัดปุ๋ยค่ะ คือเราปักเองเรารู้ตำแหน่งแล้วก็รู้ว่าเราจะแก้ไขตรงไหนเวลามันหลุดมันหลุดนะคะแบบ อ๋อมวนอีหลีใช่ไหมจ๊ะแม่ซื้อแล้วค่ะแม่จริงแม่อุ้มต้องซ่อนปมได้ไม่งั้นจะแทงเนื้อทำให้ไม่สบายตัวแม่นค่ะเขาต้องมันเป็นเอ็น ถ้ามันเป็นด้ายธรรมดานี่นี่มันคือเป็นเอ็นเราใช้สองชั้นอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเป็นด้ายธรรมดาไม่เป็นไรแต่ว่า มันเป็นเอ็นอย่างเงี้ยมันจะระคายโอ้แต่เข้ากับบ่ไหว แล้วเขาแบบยืนตอนที่แบบเป็นนางเอกหมอลำก็คือทั้งคืนทั้งวันอย่างเงี้ย เห็นแล้วแบบแม่อุ้มเคยจ้างเขาปักแล้วแต่ลูกคัน ก็มาลื้อปักใหม่อยู่ดีได้มาเฮ็ดใหม่ บ่แม่นว่าฉันปักเลือดกว่าเขาเด้บ่แม่นเราใส่ใจอะเนาะว่าปมมันจะอยู่ตรงไหน อะไรตรงไหนอันนั้นเขาปักรับจ้างเขาก็ปักเอาปักเอาปักเอาแล้วเนาะได้เงินเนาะ แม่นบ่ล่ะ อันนี้ข่อยก็ บ่ได้ปักเพื่อเงินเนาะข่อยก็ปักเพื่อแบบญาติลูก บ่สบายตัว สวัสดีพี่พันนาค่ะสวัสดีนะคะคุณเชียงคงถึงแล้วนะคะแม่อุ้มรอกิน แม่สร้างตั้งแต่เมื่อไหร่คะ ถ้าสมมุติว่าส่ง วันก่อนวันนี้จะถึงนะคะถ้าส่งเมื่อวานน่าจะพรุ่งนี้นะคะ มันมันเป็นวันหยุดเขานำ สวัสดีนะคะแม่ร้อนสวัสดีนะคะพี่กุลธิดาสวัสดีนะคะ อ่านว่าได้เบิดเด้อจังหวะก้มหน้าขอโทษขออภัย เดี๋ยวปักไปเรื่อยๆที่จริงแล้วถ้ามีเวลา ปักอะวันเดียวคือเสร็จ มันเม็ดเล็กปัญหาถ้าเม็ดใหญ่เสร็จเร็วค่ะ แต่ถ้าเม็ดเล็กอาจจะต้องมีความเพียรนิดนึง อันนี้ที่ปักได้อยู่นี่ได้สี่หาเม็ดแล้วเด้เขานั่งคุยกันอยู่นี่ คือแถวหนึ่งมันก็จะประมาณ แม่สั่งวันอาทิตย์เขาส่งให้วันจันทร์ก็คือเมื่อวาน ก็น่าจะอาจจะเป็นพรุ่งนี้นะคะแม่ เป็นวันพุธถึงอะไรเงี้ยมันอาจจะข้ามไป วันสองวันอย่างเงี้ย อาจจะอาจอาจจะอ่าออกจากอุดรแล้วไปถึง ปลายทางพรุ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะนำจ่ายพัสดุ ถ้าว่ามั่นใจก็คือทักหาแอดมินให้เขาเอาเลขพัสดุให้เด้อ สวัสดีนะคะ กินข้าวเที่ยงกันหรือยังตอนนี้ประมาณบ่ายแล้วใช่ไหมคะ ตอนแรกว่าที่เขาไปเฮ็ดอยู่ออฟฟิศไปแล้วมันหลายอย่างมันไปกีดเขาทั้งหมูทั้งหมาบ่มีคนเลี้ยงดู พอตุ่มก็ไปเฮ็ดธุระหลายอย่าง น้องอยู่กับบ้านในตื่น เมื่อคืนเขาเขาว่าเขาท่องบทละครมา ฮอดตีสองกว่า พวกหัว ก็สิขึ้นหัวขวัญเจ้าของเด้อสวัสดีพี่แซมครับสวัสดีพี่พี่พี่วีนะคะสวัสดีพี่วีจ้า ปักสุดเพชร ส่วนที่เหลือ ส่วนที่ไม่เสร็จ แม่แม่ก็เลยว่าเอ้าเมื่อนั้นเธอจกตาฉันตีสนะไม่เสร็จเธอก็ให้ลูกไปใส่อุ้ยยันอยากให้แม่แม่ที่มาได้สัมผัสแบบชุดเพชรใหม่ แบบใกล้ชิด ก็เลยแบบเอาชุดนั้นเอาชุดนี้ไปให้ใส่วันที่ยี่สิบเก้าทั้งที่ยังไม่เสร็จช่วงปลายๆมันนะ ช่วงเม็ดเล็กกลางๆแต่ดูไม่ออกใช่ไหมคะ ถ้าบางคนจ้องจริงๆถึงจะรู้นะ ถ้าไม่จ้องจริงๆก็ไม่รู้ว่าเย่ฉันปักไม่เสร็จ <laughs> สวัสดีนะคะสวัสดีแม่คนมักหมอลำ สวยชุดนี้เท่ากับใหม่มากๆใส่แป๊บเดียวเองวันนั้นนะ เจอกันที่จันทบุรีอินดี้เฟสติวัลนะคะ อ่าและที่ใหม่สุดมากไปกว่านั้นก็คือมงใหม่ค่ะมงใหม่ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่รัตนาพรค่ะ ทักว่าเฮาอย่างข่อยอ่อนส่วนบอกอยู่ฟ้ามัน ขยันมันดูมันมันแต่เสาเท่าสวยบ่หลับบ่นอน เราก็ ทำเองเราก็มีความแน่นหนา เอาตามใจเฮาหั่นล่ะเวลาเฮาเฮ็ดอิหยังเองเนาะเฮาก็ คือจังของของเฮาเฮาก็ ทำด้วยใจมันก็แบบ อยู่ได้ยะนานดูแลเองไม่ไม่ให้ใครซักชุดลูกนะ ซักเองด้วย เพราะคิดว่า เราต้องรู้ว่าเออตรงไหนมันต้องควรทนุถนอม พวกชุดเพชรเนี่ยยิ่งทนุถนอมมากชุดร้องเพลงชุดการแสดงทนุถนอมอย่างมาก จะซักสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะคะ แล้วถ้าซักแบบผงซักฟอกซัก ด้วยอะไรปกติของเราอ่ะมันจะทำให้เป็นคราบที่คริสตัล สบู่ก็เป็นคราบได้แล้วเราทำยังไงล่ะถึงจะไม่เป็นคราบทีนี้ เราจะต้องเลือกซักทั้งหมดอ่ะ อ่าตรงเป้ามันบ้าตรงไหนที่มีเหงื่อข้างในอ่ะใช้สบู่ได้แต่ข้างนอกอ่ะต้องใช้น้ำยา ซักผ้า ต้องใช้แบบพวกแบบที่เป็นน้ำละลายน้ำ แล้วก็เวลาตากตากเสร็จแล้ว ถ้าสมมุติว่าจะจะปั่นให้มันสะเด็ดน้ำไม่ใช่ปั่นแห้งนะห้ามแห้งนะไม่งั้นถ้าพวกที่เป็นอ่าเขาติดกาวมา แต่อย่างชุดเพชรอ่ะ เราต้องมีผ้าห่อห่อแล้วก็ใส่ถุงอีกทีหนึ่งแต่มันก็ไม่สามารถนะเพราะถ้ามันใหญ่มันก็ลงเครื่องไม่ได้ แต่ถ้าเป็นเครื่องใหญ่ที่แบบเขาซักผ้านวมอ่ะแล้วมีมีถุงใหญ่จริงๆอ่ะห่อห่อห่อไม่ให้หน้าต้องกลับด้านแล้วก็ให้แม่ไม่ให้หน้าเพชรมันขูดกันด้วยทำยังไงหาวิธียังไงไม่ให้มันในนั่นแต่ทางที่ดีก็คือต้องซักด้วยมือแล้วก็ เอาขึ้นตากหนักๆนะนักยิ่งชุดซุมเด้อชุดเพชร ยิ่งไปโดนเราถ้าเราไปโดนไปลากเวทีที่มันมีขี้โคลนขี้ตมมา เราจะต้องมาแช่ ด้วยน้ำสบู่ ช่วงที่ โดนโคลนโดนอะไรมาคือมันจะซักออกได้ คือได้ดีที่สุดคือสบู่นะ ลองมาทุกอย่างแล้วอะไรก็ไม่ออกนะตรงขี้โคลนอะ เอาแปรงถูข้างปลายปลายเห็นบ่ลากพื้นเวทีเห็นบ่ ต้องซักบ่อยยูกิใส่ชุดคุ้มค่ามากซักบ่อยนะ แต่ว่าคริสตัลเราอะทำไมถึงเลือกคริสตัลที่มันเป็น เราทำไมถึงไม่เลือกก๊อปมันทำไมถึงเลือกราคา ราคาแพง อ่ามัน มันขีดข่วนได้น้อยกว่าแล้วมันก็หมองหมองช้ากว่า สังเกตนะเวลาขึ้นเวทีถ้ามันเป็นคริสตัลแท้ เป็นอ่าของชวาลอฟสกี้อ่ะ มันจะมีความแวววาวมากกว่าไปยืนข้างกันก็คือรู้เลยว่าอันใดเหลี่ยมกว่ากัน แต่ว่า ใดๆคือในการซักสามารถซักได้บ่อยกว่า แต่ถ้าสมมุติว่าเขาก๊อปปี้มา มันจะมันเป็นอย่างไรว่ามันเกิดห้อยขีดข่วนได้ไง แค่เข้าไปย่างสาวอย่างกับขีดอันนี้กับพ่อแม่นว่ามันบ่ขีดได้ขีดอยู่แต่ว่า มันมีความแวววาวมากกว่า ความของแท้เนาะ มันก็สมมติมันมีคราบ คราบสบู่หรือคราบอะไรอย่างเงี้ย เราต้องมานั่งเอาผ้าเช็ดอีกนะ ขัดขัดเพชรแต่ละเม็ดเนี่ย ขัดให้มัน คัดออกมาให้มันมีคราบ อู้รักษาดูแลคักพี่น้องมานั่งมานั่งขัดด้วยผ้าซ้ามั่ว ที่มันนั่นนิ่มๆสวัสดีนะคะสวัสดีนะคะ สวัสดี ผู้ใดอยากเห็นชุดนี้กับมุ่งไม่ต้องซื้อบัตรเข้าไปที่จันทบุรีอินดี้เฟสติวัลนะคะ หรือไปเจอกันที่หน้างาน จะบอกว่าแม่อุ้มไปออกบูธขายสินค้าด้วย ไปสนับสนุนได้เด้อผู้ใดก็ได้ แต่เนี่ยคุณออฟซี่อ่ะ อันนี้ spoil คุณออฟซี่นะดี แม่อยากได้ชุดนี้นะออฟซี่ อันนี้นะ ตั้งตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ได้แม่ได้เดี๋ยวหนูจัดให้ แล้วเขาก็ทำออกมาได้เป๊ะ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 มาก สวัสดีนะคะพี่วากร สวัสดีนะคะแม่จะลอยแต่น้องอยู่ก็คือน้องอยู่ แมน คือเป็นประเภทว่า แต่ชุดเพชรอ่ะแม่อุ้มจะเน้นหนึ่งตัดไม่ให้แก่ สองให้ยังไงมันนำแฟชั่น ทำยังไงให้มันดูอลังการแต่ยังสวยหวานและมีเป็นผู้นำแฟชั่นนะ ทำยังไงก็ได้ให้มันไม่แก่ ชุดเพชรอ่ะตัดให้แก่ก็แก่นะ ตัดลายให้แก่ก็คือแก่ ตัดแบบให้แก่ก็แก่ได้ เอาจริงๆ แล้วอีกอย่าง เราดูไม้แขวนเราแล้ว ว่าไม้แขวนเราใส่ประมาณไหน มันจะสวย เราก็ชุดร้องเพลงก็เหมือนกัน บางชุดว่าจะไม่รอด อันนี้ไม่ได้ชมบุย spoil นิดนึง พี่เฟิร์สบอกบางชุดจะไม่รอด แต่ว่าพอมาเจอไม้แขวนที่ชื่อยูกิก็รอดอยู่ดีแหละแม่ ตัดมาเลยชุดไหนก็ตัดลวดแม่ spoil น้องเจ้าของดอกเฟิร์สเลยว่าเสียเอาจริงๆ มันอยู่ที่ไม้แขวนในเฟิร์สมันบอก มันบอกแม่ชุดบางชุดเหมือนแบบที่เราไปแบบเขาหาให้เราอย่างเงี้ยเหมือนจะไม่รอดแต่พอเออน้องเราใส่มันก็รอดอยู่นี่หว่า <laughs> เออก็แสดงว่าไม้แขวนเท่าดีว่าเป็นอย่างดอกสันใช่ไหม ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆ ฉะนั้นเราก็รักษามาตรฐานไม้แขวนของเราให้ดีๆ ว่าเออเรา ใส่ชุดออกมาแล้วให้มันได้สวยงาม ไม่ว่าจะเป็นชุดอะไรร้องเพลงหรือชุดเพชรหรือชุดไทย ใส่ทุกชุดให้มันออกมาแล้วคนอยากใส่ตามนั่นแสดงว่า เรามีไม้แขวนที่ดี สวัสดีนะคะ แม่มณีจันทร์สวัสดีนะคะ คุณนก ผู้ใดอยากเบิงต้องซื้อบัตรเข้าไปเบิงงานจันทบุรีอินดี้เฟสติวัลนะคะ ไปพ้อกันเด้อขั้นผู้ใดที่ไปก็ไปเด้อพ้อกันหน้างาน แม่อุ้มไปเปิดบูธด้วยนะ ไปเปิดคือขายทุกอย่างที่ขายตอนนี้แหละ ก็จะเอาไป แม่แม่แม่ไปซื้อที่หน้างานกันได้หรือลูกค้าใหม่นะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าไปเยี่ยมชมบูธกันได้ ไม่ซื้อไม่เป็นไรว่าแต่ยางสากข่อยๆเนี่ย เด้อ สวัสดีนะคะพี่นะอันนี้เรื่องจริงค่ะแม่อุ้ม <laughs> ขอบคุณค่ะพี่นะ สวัสดีแม่อำพันธ์ค่ะ สวัสดีนะคะ เดี๋ยวจะ เดี๋ยวถ้ามีงานอ่า ชุด feel ชุดเพชรแบบนี้ก็จะเห็นชุดเพชรอีกเลยค่ะ แม่อุ้มเหมือนคนที่ย่อมบ่ได้เรื่องสูตรอีหลี มันมีอยู่ที่ไม้แขวนจริง แม่อุ้มเป็นคนที่ยอมไม่ได้เรื่องชุด ทั้งที่แบบไม่ไม่ตัดเยอะก็ได้นะ แต่ว่าเวลาเราไปออกงานแล้วเราต้องให้เกียรติงานด้วยให้เกียรติคนดูด้วย ไม่อะไรละให้เกียรติ เอฟ ซี แฟนคลับเรานี่แหละว่า อยากเห็นชุดนี้ อยากเห็นใส่ feel นี้ อยากเห็นแบบสีนั้นสีนี้ เอาจริง ๆ สีที่ตัดน้อยที่สุดคือสีเขียวกำลังดูอยู่ว่า จะเอาเขียว feel ไหนมาอีก สีขาวนี่ก็มีแล้ว สีขาวชุดนั้นแม่อุ้มก็ออกแบบเองนะที่เป็นแขนเป็นยุ่ยๆเป็นยุ่มยั่วตรงไหล่เห็นว่า ให้มันดูเป็นลูกคุณหนูคุณหนู ไปเห็นจากชุดลาตี ชุดไปงานแต่งแน่ๆเลย แล้วก็มา adapt ใส่
รอรอชมชุดเพชรชุดใหม่ของอีหลายุกิค่ะ อย่าลืมไปให้กำลังใจลูกสาวกันเยอะๆนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอขอบคุณนะคะคลิปดีจากเพจของแม่อุ้มทิติรัตน์ค่ะ และขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ